แต่งตัวหรูหรากินข้าวลูกคืน ไปใส่กับขาตำบักหุ่ง
จังไดก็กินแบบบ้านเฮาน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยโยอยากแซ่บอีดีเลย บ่เห็น ฮอดไก่สิฮอดดอกมาแล้ว โอ้ ตอนนี้ก็เล่นได้แล้วพี่น้องสบาย กราบสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสองน้องปลาเด้อมื้อนี้ก็เปิดคลิปอยู่ที่ดรีมเวิลด์โอ้พี่น้องตื่นเต้นแฮงเนาะสิได้มาเที่ยวดรีมเวิลด์ก็คือมื้อนี้ครอบครัวพามาเที่ยวนะพี่น้องมาเที่ยวในเนื่องในโอกาสวันเกิดน้องสาวเนาะลูกของน้องสาวหั่นแหละพี่น้อง ก็ได้ว่ามาเที่ยวดรีมเวิลด์เนาะ ตื่นเต้นแฮงสิได้มาเด่นของเด่นนะพี่น้องพวกมาเหาะเนาะตอนนี้แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปในก่อนเนาะป้าพี่น้องงามอีดิ ปูมีหน้าเบิ่งใหม่ อุ้ยลืมแนะนำสีผมใหม่พี่น้อง เจอจะดัดบ่เจอจะดัดบ่พี่น้อง คืออันนั้น เฮ็ดสีผมใหม่เมื่อวานนี้นะพี่น้องน้องสาวเฮ็ดให้เนาะน้องมีนากับน้องแกะเป็นคนเฮ็ดให้ป้าพี่น้อง ผมดำกับผมทองแบบใดคืออ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวสิย่างเข้าไปในมาตามมาเด้อ ผู้พี่น้องนี่ก็คือครอบครัวน้องปลาเนาะป้าดผู้ ป้าดผู้นี่เจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิด
ไก่
นี่คือเจ้าของวันเกิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะเลยค่ะ
ใช่แหละ
โอ้นี่วันเกิดน้องสาวเขาเนาะพี่น้อง
กล้องไก่
ครอบครัวเขามาแล้วกันได้คนสบายดีสาวหน่อย <laughs> โอ้พี่น้องนี่คือมาเบิดครอบครัวเลยเนาะ10 กว่าคนพี่น้องเมารถตู้มา
มาเบิดตระกูล
เออมาเบิดตระกูลบ่ได้แม่นแต่ครอบครัวเนาะมาเบิดตระกูล
หลายครอบครัว
เออ หลายครอบครัวพี่น้องแบบตระกูลเลยนะเบิดตระกูลเขาเลยป้าด แล้วเขาก็จะจักหน่อยสิเขาไปเนาะพี่น้องเขาซื้อตั๋วไว้เนาะเขาจองตั๋วไว้ทางออนไลน์นะพี่น้อง
เอาไปแล้ว
ฮอดได้ก็สิกินข้าวก่อนวะ
กินข้าวก่อนจังสิไปเที่ยวเพราะว่า
โอ้ มันเพน
มันหิวแล้ว
เออ <laughs> มาฮอดก็สิกินข้าวก่อนเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพากันกินข้าวอยู่แถวนี้เนาะ สู้เตรียมของกินมาเนาะ
ของกินส้มตำมกหน่อไม้
เพราะว่าเฮามากันได้คน <laughs> เดี๋ยวสิพากันกินข้าวก่อนเดี๋ยวก็สิพากันไปเด่นเครื่องเด่นนะพี่น้อง
ข้าวเหนียว ไปคนบ่มันยาก
ไป ตอนนี้กำลังอันนี้พี่น้อง <laughs> กำลังอันนั้นเฮ็ดตำมะคุ่งเนาะป้าด
ไปแล้วโดดหัวไปแล้ว
ตำมะคุ่ง ใส่ถุงยาง เป็นน้ำตำมากนะพี่น้อง
นี่นะหัวนี่
ป้าดขอบครัวอ่ะผม
หัวพูดนะแดมองโก๊กกระทินหัน
<laughs> สบายดีซามีนะ
โอ้มันมีหัวเนาะ
โอ้เจ้าของวันเกิด Happy Birthday นะคะ
อันนี้แดง
Happy Birthday
ยิ้มสวยๆดิ
โอ
ยิ้มสว้ยๆ
ย
Happy birthday to you
<laughs> อ่ะร้องเพลง Happy Birthday ให้ตัวเอง <laughs> สมังะใส่คุณแม่คอย สบายดีพี่น้องที่
ตำงามจะเลยสาวๆต่าง
<laughs> งามอีดีเนาะเจ๊อวดเนาะ
มามาซิมก่อน ซิมก่อน
จิ้ม <laughs> เฮ็ดตำบักหุ่งกินพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องตำมะฮุ่งเด้อ
โทรศัพท์ไผแต่น้องซื้อน่ะ
อืม
เดี๋ยวโดน
ป๊าด
โอ้ยเฮ้ยโทรศัพท์ตัวเฮ้ย
ป๊าดแม่ของคือสวยเถอะพี่น้อง
แซ่บ
สวยเวอร์
หากบ่อยากสมนั่นแต่ก็ยาก
ไปเดี๋ยวสิพากันกินเลยบัดนี้
แซ่บเลยเอ้ย
มาพี่น้องมากินข้าวแล้วบัดนี้ แต่งตัวดูร้าไฮโซแต่ว่ามันนอกมาก <laughs> กินข้าวอยู่กับมือเนาะ
ตำบักหุ่งก็คือบ่ขาด
โอ้ป๊าดมทำไมพู
เด้อพี่น้องมุกหน่อไม้นี่มุกหน่อไม้นี่มุกหน่อไม้
ป๊าดกินโซ่กินโซ่
มา
ป๊าด บ่เข้าบักใหญ่ <laughs> ป๊าดพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่เนาะคนบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ต้องกินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเฮาก็กินแบบบ้านเฮาคือเก่า
แซ่บ
ป๊า กินไปแต่แสบแต่นัวเข้าบักใหญ่
แซ่บพี่น้อง
ว้าว
ต้องเดียมือนั่นนะ
ป้าพี่น้องเบิดตระกูลเนาะเบิดตระกูลคักเบิดตระกูลแหน่ ป้าของกินก็ มีมุกหน่อไม้มี
ไก่นะแบ่งเนาะมันเอ้ย
อันนั้นไก่เนาะแล้วก็ตำมะคุ่งพี่น้อง
ไก่ เอาเทเทพูดนะ
กินข้าวแล้วก็สิพากันไปเด่นเครื่องเด่นเนาะ เดี๋ยวกินก่อนเด้อวันนี้พี่น้อง
กุ้งเด้อพี่น้อง
ยืนกินพี่น้องยืนกิน
มันบ่มีหมองนั่งพี่น้องกินไปตามสภาพเนาะ อืม
แต่ แต่งตัวรู้ร้าย กินข้าวอยู่คือ ไปใส่กับขาตำมะคุ่งบ่ได้
จังไดก็กินแบบบ้านเฮาน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยโยอยากกินด้วยไหมคะ
แซ่บดีเลย
บ่เห็น
ตำมะคุ่งก็แซ่บเหรอ่
แซ บ
มาชิม ไปเลย ตำมะคุ่งแซ่บดี พ่อวะ ค่ะทุกคนอิ่มหรือยังคะ
อิ่มแล้วคิดว่าถ่ายกองหนา
อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วนี่ก็อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ <laughs> พร้อมแล้วบ่วันนี้อิ่มแล้วบ่พร้อมแล้วบ่พร้อมสิไปขึ้นรถไฟเหาะแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ๋อ พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้ว
ไปพี่น้องไปกับพร้อมแม่น้องเฮาสิพากันเข้าไปในดรีมเวิลด์เลย พี่น้องตอนนี้ก็เข้ามาทางในเนาะ เอานี่ได้ตัวเนาะพี่น้องก็คือฮอดแล้วเนาะดรีมเวิลด์เฮาเข้ามาทางในเนี่ยนะ สถานที่คืองามแฮงเนาะนี่แม่นครั้งที่สองเนาะที่เฮาได้มาดรีมเวิลด์คือเฮาเคยมาเนาะพี่น้องตอนแต่ยังน้อยๆพุ่นแหละจำความบ่ได้เลยเนาะเพราะว่าตอนนั้นหั่นเฮายังน้อยอยู่บัดเดี๋ยวนี้เฮาก็มาตอนใหญ่เนาะ ตอนบรรลุนิติภาวะแล้วตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ ไป เดี๋ยวพี่น้อง ເຂົ້າໄປຫາເລືອກເຄື່ອງຫຼິ້ນເນາະ.
เด่นของเด่นบ่มีตั๋วนี่ บ่ได้เล่นได๋
เอาส
ครับ โอ้ สวยมาก ดรีมเวิลด์ นี่นะ มีนา บ่ถ่ายบ่ฮู้หม่องนี้
แดดร้อนมาก เฮาออกมาถึง
อุ้ย ข้อยย้านแต่ทรงผมไปเบิดแล้ว สิเล่นน้ำ ไป ย่างไปหาเลือกเครื่องเล่น งามเนาะพี่น้อง ดรีมเวิลด์ สวยมาก สวยมากจ้า ไปยัง อุ้ย เกือบตก มักดรีมเวิลด์บ่อนที่ว่ามันดอกไม้หลาย มันงามเนาะ งาม
โอ้ โตใดเฮาสิเล่นโตใดก่อนนี่
โอ้ เฮาสิเล่นโตนี้ให้มันได้
ขี่กระเช้าเนาะ
โอ้ สวนน้ำ ไปขี่กระเช้า ไป ไปขี่กระเช้าก่อนพี่น้อง ย่างผู้เดียว ไป เราจะไปขี่กระเช้าทุกคน แต่ว่าตอนนี้แดดแฮงเนาะ
แดดร้อนแฮง
อู้ สวนน้ำ คันไปสวนสยามมันแฮงสวนน้ำใหญ่เนาะ
เอาส่ำนี้ก่อน
บัดหน้าจั่งไปเนาะ ตื่นเต้นนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จัดของเล่นแบบหนักๆ เลย คันเฮาสิกล้าเล่นเนาะ แล้ว
บ๊ายบาย ไปก่อน ไม่รอแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย สูงแล้วอะ โอ้ บรรยากาศดีมาก
โฟกัส
บรรยากาศดีมาก
เห็นบ่ อุ้ย
โอ้ ว้าว ธรรมชาติ เห็นไหมกุ๊กไก่
ว้าว
อ้าว มีน้ำ มีน้ำ
ว้าว
น้ำ น้ำ
สวย
สวยมาก
กล้องบ่โฟกัส เออ
เขาสิเฮ็ดก่อสร้างใหม่
เขาสิเฮ็ดใหม่
เขาสิแบบเฮ็ดเอะให้มันงามกว่าเก่า
เดี๋ยว นี่ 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 นี่
อันนี้รถไฟเหาะ อุ้ย พี่น้อง วิวดีแฮง แล้วก็งามแฮง โอ้ มาดรีมเวิลด์ว่าได้ก็ตื่นเต้นได้ เพราะอยากแบบมักเครื่องเล่นนะ แต่ว่าเล่นบ่ได้หลาย แต่ว่านี่คือครั้งแรกเลยที่ขี่กระเช้า มารอบก่อนบ่ได้ขี่กระเช้า
มันมีบ่
มันมีแล้วแต่ว่าบ่ได้ขี่ รถไฟเหาะยังบ่กล้าเด้จ้า เทื่อว่า 10 ปีสิลองเนาะ นี่เขาต้องเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม อู้ยตอนนี้ก็เสียวมากเลยตอนนี้ค่ะหาข้าวโพดท่าเราเคยเขาบอกกะนี่ อู้
ว้าว
ค่ะพี่น้องเครื่องเด่นลายเนาะ กูว่าสิเด่นตัวได้ไรแน่ยานแบบห้ายานนะ โอ้ ลบเลยเนาะ ตอนนี้ก็สิฮอดเด้อเนาะพี่น้องเป็นจังไดเย็นบ่ เย็นมากฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเนาะฮอดจุดลงแล้ว
ก่อนเฮา
เดี๋ยวฮอดนี้เฮาก็สิไปหาเดือเครื่องเล่นเนาะบัดนี้ พี่น้องฮอดแล้วรถไฟเหาะเนาะเขาเอิ้นว่าหยังก่อนเนาะพี่น้องแต่น้องปลาเอิ้นว่ารถไฟเหาะเนาะเอ้ยสิกล้าเด่นอยู่บ่เด้ เอ้ยย่านบ่กล้าอ่ะ พี่น้องมีหน้ากะอยู่บ่มีหน้า กะหรือบ่กะ อ้า มีหน้าบอกว่าบ่กะพี่น้อง แต่ว่าเห็นถ้าอยากเด่นแห้งเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกะหรือบ่ โอ้ โอ้กูสิกะบ่เด้ ไป
ขี่อยู่ว่าน้องปลา
ขี่เลย
ไปขี่
ปาด อู้พี่น้อง เอ้ยเฮาสิกะวะพี่น้อง
จะกล้าขี่เหรอ
เออพี่น้อง
อาทิตย์ป่ะ
ปาด
ไปอยู่กับอาทิตย์ป่ะ
โอ้ยเฮาสิกะวะ
กล้าเว้ยนะ กล้าขี่ไป
โอ้
ขี่อยู่ว่าเห็นบ่ตอนนั้นขี่อยู่
ป้าพี่น้องไปตะวันเสียวแห้ง โอ้ พี่น้องตื่นเต้นแห้งอ่ะสิได้ไปขี่รถไฟเหาะ โอ้ย ย่านไปทาเนาะแต่ก็อยากขี่มีหน้าไว้เหรอ
ไหว
ไว้เขาต้องไว้พี่น้อง ไป นี่ครั้งแรกเนาะของการขี่รถไฟเหาะแต่ข้ายังหน่อยบอกกล้าขี่พี่น้องอย่า
ออกทางด้านขวามือนะครับตรวจเช็คสิ่งของมีค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะครับก่อนลงจาก
ไปพี่น้อง ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นกำลังสีย่างขึ้นไปเด่นเลยเนาะ ว้าว นี่เขาก็ขึ้นมาเทิงไอเด้อพี่น้อง
พร้อมนะครับตอนนี้ เลยครับ let's go.
เดี๋ยวอีกรอบหนึงเขาก็สิได้เด่นเลยเนาะ ป๊าดหน้าหวาดเสียวมาก เหาะไก่สิหอดดอกมาเด้อ ตื่นเต้นตื่นเต้น พอมา ตื่นเต้น ตอนนี้ก็เรียนแบบเลยเนาะพี่น้องเป็นจะได้ความรู้สึก
ตอนนี้วิ่งหัว
พี่น้องม่วนเนาะบ่ได้เสียวคือเฮาคิดไว้ซ้ำ คักเนาะ บ่เสียวกันไดเนาะเป็นจังได
แม่บ่เสียปานใดแต่มันเบี่ยงแห้งหลาย
เออ แม่น้องที่มันก็วินหัวเนาะแต่ว่าคักๆพี่น้องเครื่องเด่นนี่ให้10เลย เดี๋ยวสิไปต่อ เดี๋ยวสิไปต่อไวกิ้งเนาะ โอ้ หักก็แอบตื่นเต้นกันตกใจแน่ตอนมันแบบแห้งๆนะแต่ว่าม่วนแห้งเนาะคักๆอยากให้อยู่ลาวมีสวนสนุกแน่นี่เด้พี่น้อง
พม่าข้างหน้าก็บ่เอาแล้ว
พี่น้องวันนี้เราก็สิไปต่อเครื่องเล่นตัวที่สองเนาะ
แม่
ไปเล่นอีหยังดีเนาะ
ไบกิ้ง
ไวกิ้งบ่
ไบกิ้ง
เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าเราสิเล่นตัวใดก่อน ไปเลาะหาก่อนพี่น้องโอ้รถไฟเหาะมึงอย่าให้10เต็ม10เลยมากแท้เป็นจะไดอ่ะขอถามความรู้สึกก่อน เป็นจะไดม่วนบ่
ตกใจ
ตกใจเป็นจะไดน้องสาว
ตกใจคือกัน
ตกใจ ทุกคนตกใจไปพี่น้องไปต่อเครื่องเล่นตัวใหม่เนาะ แต่สนาวข่อยเขาว่ามันก็มีสองตกใจหน่อยแน่เนาะแต่มันก็บ่ได้แห้ง ไป ขากเนาะพี่น้องอุ้ยม่วนแน่อีหลีตื่นเต้นทุกเวลาเลย
ตอนนี้ยังซิวๆอยู่
ต่อเครื่องเล่นอันที่สองเนาะ ไป ว้า พี่น้อง เครื่องเล่นตัวนี้มันค่อยๆเล่นเลยเด้อแบบเสียอยู่แต่ว่าคนไหน เฮาสิมาเด่นกับมีนาสองคนเนาะพี่น้องเพราะว่าพวกนั้นเพิ่นบ่เด่นเนาะแล้วแต่เฮาสองคน ไป มาต่อแถวเนาะ มันสิเสียวเสียว พอจะบ่พอจะบ่ ให้มัน ไปพี่น้องไปขึ้นกันเลยป้าด พี่น้องเสีย
ไหน
พี่น้องปิดหนาวให้ นี่ตัวนี้ก่อน พอแล้วบ่ ตอนนี้กระเด็นได้แล้วพี่น้องเจ้าหน่อย เจ้าหน่อย ไม่จะได้บอกใช่ไหม พอแล้วพี่น้องเจ้าหน่อยลงนะ ระวังไปที่เขาจะเปิด ไป กับตายต้องมาไหมต้องมา
จะเมาเรือ
ขี่รถไฟ บ่มียาเนาะครับบ่ยาเฮาได้ บ๊ายบายรถไฟเต็มแล้ว นี่นะสิพาจะไปเรียนมักเซียนกับโท การ ไปนะคะทุกคน จับแน่นๆนะ ขี่รถไฟเนาะตอนนี้ตะเมิดในเนาะบรรยากาศ รถไฟ let's go ออกมาจากบ่อนเล่นรถไฟเนาะ เป็นจังได
ว่ามันเป็นจังไดมันก็เลยม่วน
ม่วนเนาะ เอาม่วนแน่ สุดๆไปพี่น้องไปเจอเครื่องเล่นต่อไป ยิงเครื่องเล่นอยู่นี่ว่าพี่ตัวไหนต่อเครื่องเล่นต่อไปเนาะพี่น้อง อะไรเขาเรียกอะไร
นะครับ ตรวจเช็คสิ่งของด้วยนะครับก่อนลุกจากไฟนะครับเผื่อมีอะไรตกหล่นนะครับก่อน
ดึงยุทธสายก่อน หมุนสิหมุนพวงมาลัยอ่ะหมุนหมุน ไปไปครับมือเดียว พี่นาครับพี่นา พี่นาครับ หาพวงมาลัยหาพวงมาลัยหาไม่กี่โดน นี่เนี่ย ดึงจำแล้วกัน มาแน่
ไป
เอาแขน
ม่วนหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็เล่นมาหลายอันแฮงเลยเนาะ แบบว่าม่วนทุกอันเลยนะพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่ EP 2 เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่ง EP 2 ให้เด้อ บ๊ายบาย